สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อนร้องไห้หลายปีพุฒ จุ๋ยเล่ากว่าจะมีPJ ไม่เคยคิดมีลูกยากเสียน้ำตาแต่ไม่บอกใครในที่สุดก็ขึ้นแท่นเป็นว่าที่คุณพ่อคุณแม่ป้ายแดงเป็นที่เรียบร้อยแล้วล่ะครับสำหรับนักแสดงหนุ่มพุฒ พุฒิชัย เกษตรสินและนักแสดงสาวจุ๋ยวรัทยานิลคูหาหลังจากทั้งคู่แต่งงานมาพักใหญ่และพยายามมีเบบีตัวน้อยด้วยกันอยู่นานด้วยความที่ทั้งคู่ประสบภาวะมีลูกยากจึงทำให้สิ่งที่ตั้งใจไว้ยังไม่สมหวังกระทั่งเมื่อวันที่ 8 มิถุนายน 65 พุฒ จุ๋ยประกาศข่าวดีผ่านอินสตาแกรมส่วนตัวว่าภรรยาจุ๋ยได้ตั้งท้องลูกคนแรกแล้วท่ามกลางเพื่อนๆในวงการบันเทิงเข้ามาแสดงความยินดีกันอย่างคับคั่งล่าสุด 17 มิถุนายน 65 พุฒ จุ๋ยเล่าถึงเส้นทางการมีเบบีตัวน้อยที่ทำเอาภรรยาสาวจุ๋ยเสียน้ำตามาแล้วนับไม่ถ้วนเพราะกว่าจะสำเร็จต้องผ่านช่วงเวลาอันยากลำบากมาเยอะมากโดยพุฒ จุ๋ยเล่าว่าตั้งแต่เราสองคนตัดสินใจแต่งงานกันเป้าหมายของเราสองคนที่ตัดสินใจใช้ชีวิตคู่ด้วยกันคือเราสองคนชอบเด็กอยากจะมีลูกมากและแต่งงานแล้วมีลูกเลยเนื่องจากกลัวว่าถ้าหากแก่แล้วจะวิ่งตามลูกไม่ไหวและอยากมีเฟลที่เที่ยวเมืองนอกกับลูกซึ่งทั้งคู่ได้มีการไป check up ร่างกายก่อนและหลังแต่งงานก็ไม่มีปัญหาอะไรสมบูรณ์ดีประจำเดือนของจุ๋ยมาตามปกติและไม่เคยคิดเลยว่าตนเองจะมีลูกยากจากนั้นก็มีการทำกระตุ้นไข่หลายรอบมากแต่ก็ไม่ติดแถมมีครั้งหนึ่งที่ประจำเดือนของจุ๋ยไม่มาประมาณ3สัปดาห์ก็คิดว่ามีลูกแน่เลยจึงนัดเพื่อนๆมาที่คอนโดและตี 5ก็ตื่นเช้าเพื่อทำการตรวจว่าตั้งครรภ์หรือเปล่าปรากฏว่าตรวจไป 2-3 อันผลออกมาไม่ได้ตั้งท้องซึ่งครั้งนั้นทำให้จุ๋ยรู้สึกเฟลและรู้สึกว่าร่างกายของเราไม่เหมือนเดิมแล้วจากนั้นคุณหมอจึงตัดสินใจขอตรวจเลือดกลับพบว่าเกือบเป็นภาวะรังไข่เสื่อมและให้ทำใจเนื่องจากไข่จะมาไม่เยอะซึ่งคุณหมอแนะนำว่าให้ลองวิธีเด็กหลอดแก้วดูทำให้จุ๋ยก็มาตั้งหลักใหม่หลังจากร้องไห้ไปหลายปีเนื่องจากเสียใจจึงคุยกับสามีพุทธจะมีลูกก็ได้ไม่มีก็ได้ 50-50 แต่สุดท้ายขอทำให้เต็มที่จะได้ไม่รู้สึกเสียใจทีหลังด้านพุทธเล่าอีกว่ามันมีช่วงเวลาที่เราถอยมานั่งคุยกันสองคนว่าถ้าไม่มีลูกก็ไม่เป็นไรและมีการกำหนดช่วงเวลาการมีลูกพร้อมกันนี้พุทธพาไปย้อนดูคลิปที่ก่อนหน้านี้จุ๋ยได้มีการตรวจหาไข่และทั้งคู่ต้องมานั่งลุ้นทุกเดือนบางเดือนนั่งด้วยรอยยิ้มบางเดือนนั่งด้วยความผิดหวังในขณะที่จุ๋ยเผยอีกว่าบางเดือนไม่มีไข่ตัวอ่อนไปไม่ถึงฝันซึ่งตนเองก็เสียน้ำตาไปหลายต่อหลายครั้งแต่ไม่ได้บอกใครบางทีอยู่คนเดียวสามีก็ไม่รู้ว่าตนเองร้องไห้ เนื่องจากเขาไปทำงานแต่ก็ฮึบกลับมาสู้ใหม่พอถึงวันที่เก็บไข่รอบที่ 6 ซึ่งคุณหมอนัดเช้ามากด้วยความที่คุณหมอนัดเช้าพระท่านผ่านมาทางคลินิกพอดีจึงได้ตักบาตรก่อนเก็บไข่ปรากฏว่าตัวอ่อนตัวนี้ประสบความสำเร็จซึ่งวันที่ได้ตัวอ่อนจุ๋ยร้องไห้เลยเพราะรู้ว่าสิ่งที่ยากที่สุดคือการได้ตัวอ่อนเป็นน้ำตาของความดีใจโดยทั้งหมดทั้งปวงกว่าจะเดินทางมาถึงวันนี้ไม่ใช่เรื่องง่ายๆสำหรับเราแต่ก็ถือว่าโชคดีเพราะช่วงนี้กำลังพอดีละครทำเสร็จแล้วทุกอย่างเหมือนว่างเหมือนโล่งจุ๋ยคิดว่าลูกเลือกแล้วแถมพุทธยังเล่าอีกว่าไม่รู้ว่าจุ๋ยจำได้ไหมวันที่รอภรรยาเก็บตัวอ่อนแล้ววันนั้นได้ตัวอ่อนตนเองได้ขับรถออกจากคลินิกเนื่องจากอยากปล่อยปลามากปรากฏว่าวันนั้นได้ตัวอ่อนจริงๆท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณครับ